เปิดน้ำครับผม ทดลองว่าน้ำมันสิได้หลายส่ำใดครับ เปิดตั้งแต่ ติดตั้งแล้วเนาะติดตั้งแล้วประมาณ5 โมงเช้าครับผมครับ แล้วก็เปิดยาวมาตลอดเลยตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงกว่าครับผม4 โมงแลงครับผมครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับผมน้ำก็ไหลดีอยู่ครับ สองแรงเดียวครับผมครับ ซ้ำเมือดแรงเดียว ซ้ำเมือดแรงเดียว แรงเดียวก็ หมายความว่า 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงครับผมครับ สูบตั้งแต่เช้าครับ น้ำกำลังใสครับผมครับ เพราะเมื่อเช้านี่มีแต่ฝุ่นแต่เป็นขี้ดินทรายนะครับผมนี่ <coughs> เป็นขี้ดินทราย ขาวๆนะครับ น้ำขาวว่ามันนมว่ามันสีน้ำนมนะครับมันขาวหลายๆ ช่วงนี้ท่อผมยังบ่ได้พอครับผมก็เลยเอาตัวใหญ่ๆมาสูบไปก่อน ขาดอยู่ประมาณ2 เมตร ท่อนิ้วเครื่องนะครับว่าจะมาต่ออีกแต่ว่าเอาตัวนี้ มาสูบไปก่อนย่านมัน ขอบมันพังครับผมครับ แล้วก็สิเหลือต่อ3ทางไปนี่ ไปใส่แท่งไว้ข้างบ้านครับผมครับ รองบประมาณครับผมครับคอยเฮ็ดไปก่อน เพราะว่าแต่ผมคิดว่าถ้าต่อไปเลยผมย่าน มันสิมีอันวาล์วนะครับวาล์วบอลเนาะที่เขาหมุนหมุนหมุนเปิดปิดนะครับ ผมย่านมันช่วงแรกๆมันยังมีทรายอยู่นะผมย่านไปตันตัวนั้นมันจะหมุนยาก ก็เลยปล่อยลงมาให้หน้าให้นี่ก่อน ก็ได้หลายอยู่ครับผมน้ำ เต็มกำลังเต็มครับผมครับ แต่เบิ่งมื้ออื่นมันสิบกบ่ครับเพราะว่า ผมคิดว่าเบิดแสงแดดมันก็น่าสิเซา เนาะซัมเมอร์ถึงหยุดทำงาน ก็สิเบิ่งว่าน้ำมันสิบกหลายบ่ มื้อเช้าจังมาติดตามกันเบิ่งใหม่ครับผมครับ แล้วก็พอมีแสงแดดเริ่มขึ้นอีกปุ๊บมันก็สิทำงานอีก ก็สิเติมลงมาในนี่ เติมน้ำมันเต็มนี่ครับเต็มแล้วก็ล้นมันสิมีท่ออยู่หั่นครับ แล้วก็ล้นลงสาใหญ่ทั้งหมด เอาลองเบิ่งครับพี่น้องครับ เฮ็ดไป เฮ็ดไปนำศึกษาไปนำครับผมว่าเฮา มีปัญหาหม่องใด ของผมนี่ก็คือน้ำล่ะครับ หลักๆเลยเพราะว่าเบิดหน้าฝนแล้วก็มาหิวแต่กระคูน้ำ หิวแต่กระคูน้ำหดต้นไม้อยู่นี่ต้นไม้มันเหลืองมันบ่ใหญ่ครับผมครับ แล้วก็ปัญหาต่อไปก็คือดิน น้ำได้แล้ว น้ำมันถือว่าผ่านแล้ว ปัญหาดินก็คือดินผมขุดมาจากสาเนาะขุดจากสามาถมที่ใหม่ แบบขาวๆเลยนะครับสีขาวๆเลย ซึ่งบ่มีแร่ธาตุอิหยังครับก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปฮะพี่น้อง สิเป็นจั่งใดกะเฮ็ดไปนำแก้ไขไปนำครับผมครับ เอา เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ฮู้จักดอกครับผมครับ ลองๆ ไป อันนี้ผักพายบ่ <laughs> ผักกันจอง อันนี้ผักชีล้อม เอามาปลูกมาเหน็บๆ ไว้ กับผักบุ้งบ่น้องเอามาให้แต่อุบลบ่ครับ สิตายเบิดละ เอาน้ำใส่หามันฟื้นขึ้นอีกครับผมครับ เดี๋ยวถ้าตัวนี้น้ำมันดีๆ ต่อไปเนาะ ก็สิมาคิดต่อไปอีกว่าสิเอาหยังมาเลี้ยงมาปล่อยมันเนาะครับเนาะ เอา โปรดติดตามต่อไปพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ติดตามของผมครับ